ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อชื่อพุทธณีกางกั้นนะคะ เป็นผู้อำนวยการ The Fort นะคะ ก่อนที่พี่จะเป็นผู้อำนวยการ The Fort นะคะ พี่ก็ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาเอ่อถ้านับแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวลาน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ทำตั้งแต่ทำในหลากหลายประเด็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิของผู้ลี้ภัยนะคะ ของคนข้ามชาตินะคะ ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของ คดีฟ้องปิดปากนะคะ สแลป รวมทั้งเรื่องของก่อนหน้านี้ก็ทำเรื่องของความไม่สงบในชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องของการซ้อมทรมาน การอุ้มหายนะคะ ปัจจุบันที่อยู่เป็นผู้อำนวยการ The Fort เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนและผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะได้ใช้พื้นที่ร่วมกันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของงานที่จะสนับสนุนงานทางด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็จุดแข็งของพี่อย่างที่บอกว่าอยู่ในแวดวงด้านสิทธิมนุษยชนมาเป็นเวลา กว่า ยี่สิบ ปีนะคะ รวมทั้งเป็นสมาชิกของ Amnesty เนี่ยก็เป็นเวลาหลายปี แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับ Amnesty ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นงานด้านสิทธิมนุษยชน เช่นกันนะคะ ก็จะรู้จักงานของ Amnesty มากพอสมควร แล้วก็เนื้อหางานที่ทำมาตลอดเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับประเด็นงานของ Amnesty International Thailand อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจุดแข็งที่ที่มีเนี่ยก็คือ ได้รู้จักงานด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยอยู่แล้ว รู้จักงานของ Amnesty ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมของ Amnesty หลายๆกิจกรรม ก็เชื่อว่าความสามารถและก็จุดแข็งที่มีเนี่ยก็มาช่วยจะสามารถช่วยพัฒนา งานรณรงค์นะคะ แล้วก็งานในเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆของ Amnesty ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ